เจริญสุขเจริญพรท่านผู้ชมสาธุชนทุกท่าน อาตมาภาพพระครูภาวนาธรรมโฆสิต ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโพชัยพระอารามหลวง เจ้าคณะอำเภอเมืองหนองคาย ใครขอ เจริญพรความคืบหน้าเกี่ยวกับการดำเนินการ ในงานออกเมรุพิธีพระราชทานเพลิงศพท่านเจ้าคุณพระธรรมมงคลรังษีอดีตเจ้าอาวาสวัดโพชัยพระอารามหลวง อดีตที่ปรึกษา เจ้าคณะภาคแปด อดีตประธานสภา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตหนองคาย ซึ่งจะมีพิธีออกเมรุพระราชทานเพลิงศพในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในขณะนี้นั้นทางวัดโพชัยพระอารามหลวง กำลังได้ดำเนินการ ในการจัดสร้าง เมรุจำลอง ซึ่งเป็นเมรุ นกหัสดีลิง พร้อมกับเตรียมสถานที่ ในงานบรรพระราชทานเพลิงศพ ฉะนั้นอาตมาภาพจึงใคร่ขอเจริญพร ได้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานพระราชทานเพลิงศพ คร่าวๆดังต่อไปนี้ ในวันที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น เป็นวันเคลื่อนศพ และวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันเปิดโอกาสให้ญาติโยมได้บำเพ็ญกุศลไปตลอดทั้งวัน ในวันที่ สิบสี่ นั้นจะเป็นวันประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ ในเวลา สิบหก นาฬิกา และจะมีพิธีประชุมเพลิงจริง ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นจะเป็น วัน เก็บอัฐิ และฉลองอัฐิของพระเดชคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมมงคลรังษี ฉะนั้นก็ขอเชิญชวนญาติโยมได้มาร่วมบำเพ็ญกุศล ถวาย จตุปัจจัยไทยธรรมเป็นเจ้าภาพ โต๊ะอาหารเป็นเจ้าภาพย่ามเป็นเจ้าภาพตาลปัตร เป็นเจ้าภาพหนังสืออนุสรณ์ นะที่ในบริเวณงาน ในวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอเจริญพรแจ้งข่าวให้ทราบโดยทั่วกันขอเจริญพร